ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับนี่เลยครับผม Samsung Galaxy S21 5G ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสได้สัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หามือถือหาสมาร์ทโฟนที่จอไม่ใหญ่มากตัวเครื่องเนี่ยพกพาง่ายพกพาสะดวกเอาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือในเรื่องตัวไซส์เนาะขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.2 นิ้วนะครับแต่ว่าสเปคแต่ว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยโอ้โหไม่แพ้ตัวใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปของทาง Samsung แน่นอนในเรื่องตัวสเปคเนี่ยเขาแบบอัดแน่นจัดเต็มมาให้อยู่แล้วนะครับผมก็ตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้ใช้งานรุ่นพี่ของเขาอย่างเช่นตัว S21 Plus S21 Ultra 5G นะครับก็ตัวนั้นสเปคเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าตัว Ultra 5G เนี่ยสเปคจะดีกว่าเนาะแต่ว่าตัวชิปตัว CPU อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวเดียวกันนะครับดังนั้นความแรงเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับก็แรงหายห่วงเลยเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ได้เลยก็คือในขนาดของตัวเครื่องนะครับก็แยกได้ชัดเจนเลยว่าคนชอบตัวเครื่องแบบไหน อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยได้ลองสัมผัสตัว S21 Ultra 5G มานะต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยโอ้โหใหญ่มากครับ 6.9 นิ้วครับผมแล้วก็ตัวกล้องเขาเนี่ยโมดูลกล้องนะกินมาแบบเกือบครึ่งแบบนี้เลยครับซึ่งมันใหญ่จนเกินไปเนาะแต่ว่าตัว S21 5G ตัวนี้เนี่ยคนที่ชอบมือถือจอเล็กๆ ไม่ใหญ่มากพกพาง่ายพกพาสะดวกแต่ว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันยังครบยังจัดเต็มเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจเลยนะครับตัวนี้นะครับดีไซน์ของเขาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับเป็นดีไซน์ S21 Series เนาะตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่โมดูลของเขาเนี่ยจะแยกกันนะ ถ้าเป็นตัวล่าสุดของเขาเนี่ยตัว S21 Fan Edition นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆเลยตัวโมดูลกล้องตรงนี้จะเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น S21 Series เนี่ยก็จะเป็นคนละตัวกันนะครับดีไซน์โดยรวมนะครับตัวเครื่องเนี่ยขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้วนะถือเนี่ยกระชับมือแน่นมือดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับผมพกพาง่ายพกพาสะดวกใส่กระเป๋ากางเกง เวลาหยิบจับเนี่ยก็โอ้โหน้ำหนักเนี่ยดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนครับซัมซุงเวลาเราสัมผัสเนี่ยรู้สึกถึงความแบบทนทานแบบรู้สึกแบบว่าเอ้ยเขาแบบเฮ้ยใส่ใจในรายละเอียดมีความแน่นมีความคงทนนะครับเวลาจับเนาะ feeling เนี่ยมันบอกมันเรารับดูได้เลยนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ก็ทางด้านขวามือเนาะก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกนะครับแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นตัว USB Type C มีถาดไทซิมอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้เพิ่ม Memory Card ไม่ได้นะครับสำหรับตัว S21 5G เนาะก็จะมี 2 ขนาดให้เลือกนะครับจะมี 128 แล้วก็ 256 ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นความจำ256 นะครับเพราะว่าเอามาไว้ถ่ายแบบเก็บตัวไฟล์ footage บ้างนะครับบางจังหวะเนาะจะได้แบบไม่ มันไม่ได้รู้สึกน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีไมค์2ตัวเลยนะครับผมเอาไว้ตัดเสียงรบกวนเนาะแล้วก็เอาไว้รับเสียงด้วยนะครับโมดูลกล้องด้านหลังก็เป็นกล้องหลัง 3 เลนครับผมตัวนี้เนี่ยกล้องหลังของเขาเนี่ยให้เลนมาแบบครบทุกการใช้งานเลยนะครับก็จะมีเลนหลักเนาะความละเอียด 12 ล้านนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 มีเลนมุมกว้างครับความละเอียดเนี่ย12 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะครับแล้วก็ มีเลนส์ telephoto นะครับความละเอียด 64 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะครับสำหรับตัวเลนส์กล้องของเขานะครับก็ให้มาครบเลยนะครับ ตัวเลนส์ซูมของเขาเนี่ย space zoom เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 30x เลยนะครับ digital zoom เนาะถ้าเป็นแบบ Optical Zoom เนี่ยจะซูมได้ที่ 3x นะครับก็บางทีบางจังหวะเราก็มีโอกาสได้ใช้งานนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปอย่างเช่นเราไปถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ในงานมอเตอร์โชว์ที่เป็นรถเปิดตัวใหม่อย่างเงี้ยเนาะเขาล้อมไว้นะครับไม่ให้เราเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะซูมเข้าเพื่อที่จะถ่ายแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ อันนี้มันก็จำเป็นนะครับ มันก็สำคัญเนาะเพราะว่าตัวซูมเราก็ไม่ต้องเดินเข้าไปอย่างเงี้ยครับผมนี่ดีไซน์โดยรวมก็ผมว่าสวยนะสวยมากๆเลยแล้วเวลาจับเนี่ยเข้ามือแน่นมือดีมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวจอของเขา 6.2 นิ้วครับ ก็ขอบด้านบนบาง กล้องอยู่ตรงกลางเป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากๆแล้ว ตัวเครื่องนะครับ ขอบตรงนี้เนี่ยมีความโค้งมนนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็ขอบก็บางครับ ตัวเครื่องเนี่ยสัดส่วนดีมากๆครับ สัดส่วนดีมากๆเลยเนาะตัวเครื่องแบบเต็มหน้าจอได้แบบเต็มที่มากๆครับสำหรับตัวพื้นในเรื่องการแสดงผลของเขานะครับ feeling นะครับในเรื่องการ touch ตัวจอก็ 120 Hz นะครับ ตรงนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรง จอภาพนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวความลื่นไหลนะครับผมมันจะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ เราเลือกมาตรฐานก็คือ 60 เฮิรตซ์แล้วก็เลือกอยู่ที่ปรับได้ก็คือเขาก็จะเรียนรู้เนาะว่าเราใช้งานแบบไหน ถ้าเราอ่านเทคอ่านข้อความตัว refresh rate ก็จะปรับลงมาต่ำๆนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมหรือว่าต้องการที่แบบเฮ้ยความเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเลื่อน refresh rate ขึ้นสูงให้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะ ก็บางรุ่นเนาะก็จะมีบังคับแบบว่าสมมุติว่าตัวนี้ 120 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ ก็จะมี 60 เฮิร์ตซ์ 90 เฮิร์ตซ์ 120 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีปรับแบบอัตโนมัติแบบนี้ให้นะครับ อันนี้เนี่ยมีปรับอัตโนมัติด้วยก็ซึ่งเป็นฟีเจอร์การใช้งานที่ผมว่ามันโอเคนะ เราไม่ต้องมาคอยแบบติ๊กเลือกเอานะครับ ก็ touch เนี่ยลื่นติดมือดีอยู่แล้วครับ ในเรื่องการแสดงผลก็ไม่ต้องกังวลครับ เป็นจอ AMOLED เนาะ Dynamic AMOLED 2X เลยนะครับ 120 Hz ครับผมความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD นะครับ ก็คมชัดสวยงามชัดเจนอยู่แล้ว ยิ่งจอเล็กนะครับ ยิ่งรายละเอียดเนี่ยโอ้โหจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของตัวชิปประมวลผลนะครับ ตัว CPU ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Samsung Exynos 2100 นะครับ เป็น 5 นาโนเมตรเนาะ ตัวนี้นะครับผมได้ลองใช้งานได้ลองเปรียบเทียบกับตัว ที่ผมใช้อยู่ในตัว Note 20 Ultra 5G ตัว Exynos 990 นะครับ ก็ในเรื่องการควบคุมความร้อนทำได้ดีกว่าครับทำได้ดีกว่ามากมากเลยนะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยก็หายห่วงเลยเนาะ การประหยัดพลังงานถือว่าโอเคครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมนะครับ การใช้งานเนี่ยก็เช้าถึงเย็นก็เนี่ยครับแบตเตอรี่ก็เหลือประมาณนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่แฟนผมเอามาไว้ใช้งานนะครับ เป็นเครื่องที่ซื้อมานะครับ เป็นเครื่องที่ซื้อมาใช้งานเนาะ ก็ต้องบอกว่าตัวแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างอึดมากๆเลยนะครับ แฟนผมก็ใช้งานทั่วไปครับ เล่นเฟซเล่นไลน์ดู TikTok บ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยกินเยอะจนเกินไปเนาะ แต่ว่าถ้ามันหมดเร็วเราก็ชาร์จได้ครับ เพราะว่าเขามีชาร์จเร็วมาให้ แล้วก็ชาร์จไร้สายก็รองรับด้วยนะครับผม ก็ในเรื่องตัว ความแรงตัว CPU ความร้อนแล้วก็ตัวแบตเตอรี่การใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยครับใช้งานได้หายห่วงเลยนะครับเขามาพร้อมกับแรม8 จิกนะครับตัว ROM ก็มีให้เลือกระหว่าง 128 กับ 256 เนาะส่วนในเรื่องตัว ROM ผมเลือกเป็น 256 จิกมานะครับเพราะว่าผมเอามาไว้เก็บไฟล์ footage บ้างนะครับในบางจังหวะก็เผื่อมัน แบบพื้นที่มันเต็มเนาะ128 อาจจะไม่เพียงพอนะครับก็อัพราคาขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวแรมของเขานะครับพอเราอัปเดตตัวเวอร์ชัน Android เป็น Android 12 แล้วก็ตัว One UI เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับเขาก็จะมีตัวฟีเจอร์นี้มาครับผมเป็นตัว RAM Plus ครับ RAM Plus เขาก็จะเป็นตัวหน่วยความจำเสมือนให้เรานะครับ4จิกเขาก็จะดึงมาจากตัว ROM นั่นแหละเนาะกักไว้4จิกนะครับเพื่อเอามาไว้เป็นหน่วยความจำเสริมของตัวแรมให้เรานะครับผมนี่ครับ RAM Plus ครับผมตัวนี้นะครับเราไม่ต้องติ๊กเปิดติ๊กปิดนะครับเพราะว่าเขาก็จะมี AI เรียนรู้การใช้งานของเราถ้าเราใช้งานที่แบบว่าเฮ้ยต้องกินพื้นที่แรมเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเขาดึงไปใช้งานให้เองเลยนะครับและที่สำคัญ Samsung เขาแบบป๋ามากๆเลยนะครับถ้าตัวนี้นะครับถ้าเราอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเขามีมาให้ตั้งแต่ตัว Samsung Galaxy A12 มาเลยนะ A12 นะครับได้แรมมา4จิกอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดบวกกับตัว RAM Plus อีก4จิกเนี่ยแสดงว่าตัว Samsung Galaxy A12 ตัวนั้นอะราคา 5,299 บาทเฮ้ยมีแรมเสมือนเนี่ย8จิกเลยนะครับผมโอ้โหเป็นฟีเจอร์ที่ Samsung เขาใจป๋ามากๆครับ ก็โอเคในส่วนตัว ROM ตัวแรมก็ใช้งานได้ดีครับลื่นไหล smooth หายห่วงเลยในส่วนตัวกล้องนะครับกล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากๆอยู่แล้วครับเพราะว่ามันดู balance สายตาเวลาเราถ่ายเซลฟี่เวลาเราดูคอนเทนต์หรือว่าเราใช้งานเนี่ยมันดูมันไม่ได้แบบเนี่ยครับดูจอเต็มแบบนี้เนาะมันดูสวยนะผมว่ามันดู balance สายตาดีกว่ามาแอบอยู่ตรงมุมนี้หรือว่าตรงมุมนี้นะครับก็ความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ครับเป็นแบบ auto focus ด้วยกล้องหน้าของเขาเนาะก็เวลาเรายื่นมือออกไปเราถ่ายเซลฟี่เขาก็ชัดทุกระยะนะครับเพราะว่าเขามี auto focus ให้นะครับส่วนกล้องหลังครับกล้องหลัง 3 เลนส์อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็มีตัวเลนส์เนี่ยมาให้ใช้งานทุกระยะเลยความละเอียดนะครับหลัก 12 ล้านเนาะมุมกว้าง 12 ล้านครับแล้วก็เลนส์ tele 64 ล้านครับผมเอาไว้ถ่ายแบบซูมเนาะ สำหรับตัว UI การใช้งานนะครับก็มีมาให้ใช้งานได้ครบเลยครับ Single Take มีครับผมภาพถ่ายปกติมุมกว้างครับ ปกติซูมก็ซูมได้สูงสุดที่ 30x นะครับอันนี้เป็น digital zoom เนาะก็จะมีซูมล็อกด้วยนะครับนี่ ซูมล็อกอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ก็ ถ้าไม่เสียรายละเอียดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3x นะครับ ก็วิดีโอครับผมวิดีโอของเขาเนี่ยจะอัดได้สูงสุดอยู่ที่นี่เลยครับผม 8K 24 frame rate นะครับ แล้วก็ 4K 60 frame rate เนาะก็โอ้โหจัดเต็มอยู่แล้วครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ AR Doodle โหมด Pro Panorama อาหารกลางคืน Portrait เนี่ยก็เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะ Portrait Video ก็เป็นถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอครับแล้วก็โหมด Pro Video Super Slow Motion Slow Motion Hyperlapse แล้วก็มุมมองผู้กำกับครับเราสามารถที่จะเลือกมุมมองตัวกล้องได้เลยนะครับฟีเจอร์การใช้งานก็ครบครับต้องบอกว่าครบเนาะเหลือเฟือเลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปสำหรับมือโปรก็ใช้งานได้เต็มที่มากๆครับในเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ก็ แสงสีสันก็โอเคครับ ในเรื่องตัววิดีโอคอนเทนต์อันนี้แฟนผมเขาถ่ายในเรื่องตัวงานของเขานะครับ ก็ชัดเจนสวยงามอยู่แล้วครับผมเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะครับก็ไม่มีอะไรติเลยแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์ S ที่ถ่ายรูปออกมาแล้ว คุณผู้หญิงชอบมากๆครับ ในเรื่องการปรับแต่งใบหน้าเนี่ย มันดูสมจริงครับ ไม่ได้ปรับจนแบบเวอร์จนเกินไป AI ของเขาฉลาดมากครับ สมกับที่เขาเป็นตัวท็อปมากๆ ในเรื่องการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวอื่นๆนะครับ ก็กันน้ำได้เนาะ IP68 ครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอก็เป็น Ultrasonic นะครับผม ก็ตัวผมเองก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็รวดเร็วอยู่นะครับ ไม่ได้แบบอืดๆสแกนไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ 5G ด้วยครับผม 5G ที่มาแบบกระปิดกระปอย อันนี้เป็นที่พื้นที่ที่ผมอยู่เองนะครับ ก็ในเรื่องการดาวน์โหลดกำจัดสัญญาณอะไรต่างๆ ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้มีอะไรติไม่ได้มีอะไรกังวลเลย และที่สำคัญเนี่ยผมชอบมากๆเลยหลังจากที่อัปเดตเป็นตัว One UI เวอร์ชัน4.0 แล้วก็ Android 12 มาแล้วใช้งานได้ลื่นไหล smooth มากๆครับ การดูโซเชียลมีเดีย ปัดซ้ายปัดขวาทำงานต่างๆ ก็ลื่นไหล smooth ใช้งานได้ครบมากๆครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S21 5G รุ่นนี้นะครับ ถ้าถามถึงความแรง ถ้าถามถึง ปี 2022 แล้วยังน่าซื้อมาใช้งานไหม ถ้าคนที่แบบเอ้ยชอบมือถือจอไม่ใหญ่มากเนาะก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยต้องเป็นตัวล่าสุดนะ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงเลยนะครับว่านี่คือมันอยู่ในช่วงปลายอายุโมเดลแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีตัว S22 เปิดตัวมาแล้วใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะใช้ชื่อว่า S22 หรือเปล่า ก็จะมีรุ่นใหม่เปิดตัวมาแล้วเนี่ย เราก็อยากจะให้เพื่อนๆรอดูก่อนแล้วกันเนาะ แต่ถ้าคนที่หาสมาร์ทโฟนในแบบตามสเปคแบบนี้ ถ้าถามถึงความแรง ถ้าถามถึงการใช้งานแบบเฮ้ยได้อีกกี่ปีอย่างเงี้ย ผมว่าก็ยังแรงยังใช้ได้ดีเลยนะครับ สเปคก็ยังแบบหายห่วงอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในเรื่องตัวราคาเนี่ยเขาก็drop ลงมาเยอะเลยนะ ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นรุ่นใหม่ตลอดก็โอ้โหน่าซื้อมากๆครับ แต่ถ้าคนที่แบบลังเลว่าเฮ้ยอยากดูรอดู S22 ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ก็อันนี้ตัดต้องบอกเลยนะครับว่าให้รอดูเนาะถ้ารอดูแล้วว่าไม่ถูกอกถูกใจก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียใจภายหลังถ้ามีการลังเล แต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้คิดมากก็น่าจัดครับน่าจัดมากๆเลย ตัวผมเองนะครับซื้อมาได้ในราคาประมาณ 17,000 นิดๆเองครับ เพราะว่าผมมีเอาเครื่องเก่าไปแลกด้วยเนาะก็ต้องแบบยอมรับนะว่าเขาลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ผมมาเล่ามาพูดคุยให้ฟังตามสไตล์ของผมแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบบ้านๆเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นอะไรยังไง กับผมก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมยังไงแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ